สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ลุงเด้งป้าไก่นะคะ
ใช่แล
วัน้นี้เราอยู่ที่หน้าร้าน
ว
Bekku นะคะ
ครับวันนี้นะครับที่ร้านเขามีเมนูใหม่ครับคือ Tomahawk Gyukatsu ครับผม
ใช่
ชิ้นใหญ่ยักษ์เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ว้าว
มาแล้วค่ะ กับเมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะมีอะไรบ้างลุงเด้ง
ครับ นี่ป้าไก่ครับ เมนูใหม่ล่าสุดของทางร้านนะครับ Tomahawk Gyukatsu ครับ
เอ
โอ้ชิ้นนี้นะครับหนักมากนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กรัม
สี่ร้อย กรัมค่ะ
นะครับมีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับ
ใช่ จาก พันสองร้อย ตอนนี้เหลือ เก้าร้อย นะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับว่าชิ้นใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ชิ้นโตมากๆเลย
นี่ประมาณนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ
นี่
นี่ ชุดนี้เนี่ยเขาทานสำหรับทานสองคนนะครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ในชุดก็จะมีข้าวสอง ซุปสอง แล้วก็เครื่องเคียงสองชุดนะคะ
ครับข้าวก็เป็นข้าวญี่ปุ่นลักษณะแบบนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดแล้วก็สั่งเพิ่มได้นะครับ
ใช่ค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูยอดฮิตเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะเมนู tonkatsu ค่ะ ก็จะมาเป็นเซตเหมือนกันนะคะมีทั้งผัก
ครับ
มีทั้งข้าว มีทั้งซุป
อืม
เครื่องเคียงต่างๆ ก็เติมได้หมดค่ะ
เมนูนี้เท่าไหร่
เซตนี้ สามร้อย ค่ะ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่เรามาทานกันประจำเลยนะคะ
นี่ นี่นะครับสำหรับสายสุขภาพนะครับเป็นเมนูปลาทอดครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นเมนูปลาอาจินะคะเซตละ
ครับผม
สามร้อย เหมือนกัน
เท่ากันที่โต๊ะเนี่ยก็จะมีซอสนี่ด้วยนะครับ ซอสตัวนี้เป็นซอสงาสำหรับราดไว้บนผัก
ค่ะ
นะครับ ไว้บนนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่นะฮะแบบนี้นะครับ
อร่อยมากขอบอกค่ะ อันนี้จะเป็นงานะคะ
แล้วก็จะบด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 
อ่า เราก็บด บดเองเลย
นี่หลังจากที่บดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีซอสตัวนี้ให้อ่ะป้าไก่ได้ที่แล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะใส่ราดลงไปเลย
นี่ค่ะ
อันนี้เป็นซอสของที่ร้านทำเองนะครับ
ใช่ เขาก็จะวางไว้ที่โต๊ะเลยเนาะอยากเติมอยากอะไรก็จัดเองได้เลยค่ะ
ครับ หุยกรอบมากหุยนี่วันนี้นะครับ
เป็นยังไงบ้างลุงเด้งด้านในโอ
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
้
ว้าว เป็นมีเดียมพอดีเลย
กำลังสวยเลยเนาะ
นะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ นี่อืม
เป็นไงลุงเด้ง
เนื้อนุ่มมาก เนื้อนุ่มมาก นี่ขนาดชิ้นใหญ่นะ ยังเคี้ยวได้เลยอืม
ทานกับข้าวสวยน่าจะอร่อยมาก ลุงเด้งไม่พูดอะไรแล้วอ่ะ
อืม
เป็นไงฟินมากลุงเด้ง <laughs> นี่เลยค่ะ ดูความหนาของหมูนะคะ ชิ้นหนามากเลย ข้างบนนี้ก็จะเป็นเกล็ดขนมปังทอดมาแบบกรอบๆมากเลยค่ะ เดี๋ยวได้เวลาชิมแล้ว
ขโมยหมาไม่กินบ้าง
อืม อร่อยมาก
ป้าไก่หมูก็นุ่มมากเลยเนาะ
อืม ข้าวสวย อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูประจำของป้าไก่เลยนะ วันนี้ลุงเด้งได้เมนูใหม่แล้ววันนี้ โดยรวมร้านเนี้ยอร่อยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ลุงเด้งป้าไก่มากันเสาร์อาทิตย์นี่ข้างหลังนี่คือคนเต็มร้านเลยค่ะ
น้องครับเพิ่มข้าวถ้วยหนึ่งครับครับ
จัดข้าวอีกแล้วค่ะ ร้านนี้มาง่ายมากนะคะ อยู่ที่ บี ที เอส สนามเป้าค่ะ เนี่ยหน้าร้านนี่ก็คือสถานีรถไฟฟ้าเลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอารถมานะ ที่หน้าร้านก็มีที่จอดค่ะ สะดวกมาก แล้วก็ที่นี่นะเปิดทุกวันนะคะ มีรอบกลางวันกับรอบเย็นนะคะ เดี๋ยวลุงเด้งป้าไก่จะใส่รายละเอียดไว้ที่ด้านล่างค่ะ ต้องขอตัวทานก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ อุ้ยมีขนมด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ อยู่ในชุดนะ อย่าลืมสั่งกันนะคะ